ก็ใช้ตะแกรงหรือกระชอนนี่นะครับ แช่ลงไปในน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็นำเผือกนะครับมาวางเลย ทอดให้ชมประมาณ3ลูกก่อนนะครับ เพราะว่ากระชอนเนี่ยเล็กนะครับเหตุที่แช่น้ำมันก็คืออย่างที่บอกเลยนะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่บอกไปก็คือเผือกเราจะได้ไม่ติดนะฮะ จะได้แกะออกง่ายๆนะครับแล้วก็วิธีการเช็คน้ำมันก็ใช้แป้งเผือกของเราเนี่ย เช็คลงไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้คือ น้ำมันยังร้อนไม่ถึงนะครับ เพราะว่าพอฟูแล้วไหลออกอย่างนี้นะครับ น้ำมันเนี่ยความร้อนยังไม่ได้นะครับ เร่งไฟให้น้ำมันร้อนขึ้นอีกหน่อยนะครับท่านผู้ชม ทอดเผือกเนี่ยจะมีเคล็ดลับ นิดนึงนะครับจะทำยากกว่าติ่มซำเมนูอื่นนะครับ ในการทอดนะครับเราเร่งไฟมาสักพักนะครับเราก็มา เช็คน้ำมันซ้ำเลยครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะขึ้นฟูอย่างนี้แล้วไม่ไหลออกนะอย่างนี้นะฮะน้ำมันได้แล้วนะครับ ก็ตักออกได้เลยครับ แต่เราก็นำเผือกของเรานะครับลงไปเลยไล่ไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆไล่ ลงไปนะครับประมาณนี้ครับพอเราแช่มาสักพักนะครับเดี๋ยวยกให้ดูนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะแช่เผือกของเราด้วยการแช่ด้านล่างนะครับเพราะว่าด้านล่างนี้ยังไม่สุกนะครับด้านบนนี้ฟูสุกแล้วนะฮะเราจะแช่อีกประมาณสัก 3-4 นาทีโดยการแช่ด้านล่างนะครับ
Okay.
นี่ครับเราแช่เผือกของเรามาประมาณ 3-4 นาทีนะครับนี่นะฮะ เผือกเราก็สุกแล้วนะครับ